อืม เสน่ห์ จันทร์ศรีมหาโพธิ์แท้ ครับ นะฮะอันนี้เป็นตัวที่ กลาย มาจากเสน่ห์จันทร์ขาวครับผม นะฮะอันนี้เป็นของ ไทยดั้งเดิมแท้นะฮะของ ร้านต้นไม้ The flower band garden นะครับผม ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ จะเป็นไม้ไทยแท้ที่เทียบเท่ากับ พวกแม็กซ์โนเวลนะฮะหรือที่ พิโลเดนดอนตระกูลต่างๆรูปหัวใจนะครับแต่อันนี้จะเป็น ของ ไทยแท้นะครับผม นะฮะกาบ ขาว สวย ครับผม นะฮะ นะฮะ ครับผมอันนี้เดิมๆหน่อกำลังจะออกอีกแล้วนะครับ ครับผม นะอันนี้ ยังสวยนะครับ นะฮะ ต้นเสน่ห์จันทน์ศรีมหาโพธิ์แท้นะครับผม ตอนนี้เสน่ห์จันทน์ หลายตัวนะครับค่อนข้างที่ พ่อค้าแม่ค้า จะนำ หลายต้นนะฮะมาขายในตลาดเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะครับผม นะฮะเพราะ อาจจะโดนหลอกขายได้นะฮะอันนี้เทียบได้กับแมกโนเวลเลยฮะ หัวใจ แต่อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ นะฮะ แท้ของเมืองไทยสองร้อยปีต้นแท้ๆนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆชม เป็นขวัญตา นะฮะ ไม่ใช่ มหาโพธิ์ เล็กนะครับ ที่กลายมาจาก สี ที่กลายมาจาก เสน่ห์จันทร์ ขาวนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับผม จะใบไม่ใหญ่มากนะฮะ ที่กลายมารอบแรกก็จะเป็น เกี่ยวกับ ต้นจันเสน่ห์ มหาโพธิ์ธรรมดานะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ ลำต้นเขาจะขาว นะฮะ อันนี้คือต้นฉบับนะฮะ ก็ตอนนี้ราคาสูงแล้วครับ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว นะฮะ ครับผมโตช้านิดนึง ครับผม ครับ ก็กลายมาเป็น ต้นเสน่ห์จันทน์ ศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับผม ซึ่งมีระยะเวลา หลายร้อยปีนะครับผมที่อยู่ในป่า แล้ว กว่าจะกลายและสวยได้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ จากร้านต้นไม้ The flower band garden ครับผม นะฮะให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม แท้ๆนะครับ ต้นเสน่ห์จันทน์ศรีมหาโพธิ์ ครับผม กลายนะครับอันนี้กลาย ใบสวยมาก ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอะ แล้วจะใหญ่อีกนะฮะเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยว เริ่ม ลูกมันออกมาก็เริ่มแยก ใครสนใจบอกได้ <laughs> ราคาไม่ต้องพูดถึง
ดูให้นั่นก็จบแล้ว
ต้นเสน่ห์จันทน์ ศรีมหาโพธิ์
มันไม่ทันให้ปลูก